วิธีแก้ไขกล่อง ทีวีเครื่องนี้ ไปต่อ ผิดนะ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ไม่มีขึ้นไม่มีสายที่เชื่อมต่อนะ กดถ้าเราเนี่ยเราไปเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง วิธีที่หนึ่งก็คือนะย้ายไปเสียบตรงที่เสียบ ต่อไปอันนี้วิธีที่หนึ่งนะ ให้มีสัญญาณ เนี่ยไม่ได้เนี่ย กด เนี่ย ต้องขึ้น เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เราไปเลือกที่ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เพียงแค่กดปุ่มซ้อก็
วันเดียวเท่านั้น
เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง
ทั้งหมดนี้เพียงแค่
ถ้ากรณีที่สองถ้าเรา ไปกดเผลอไปกดตรงเนี้ย ปูพ่อปูย่าตายาย อย่างนี้เลยเนี่ย ให้กดให้กดซ้อ <coughs> ก็เลือกช่องตามต้องการนี่ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งก็ เลือกไปเลย
คล้ำต่างๆมาได้เลย แป้งตลับดำมีอยู่สองเฉดสีด้วยกันครับเบอร์หนึ่งผิว